สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาสอนแก้เกม Resident Evil 4 Remake บน Windows 11 รันเกมไม่ได้ เกม Resident Evil 4 Remake ตัวนี้ไม่ได้นะ ตัวนี้เป็นไฟล์แก้ ก่อนอื่นจะแก้ ผมจะเข้าเกมให้ดูนะ ว่ามันเข้าเกมไม่ได้ มันเด้ง มันจะเข้าก็ไม่เข้า มันเด้งตลอด เดี๋ยวไฟล์แก้ไขเนี่ย ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะ ลิงก์ดาวน์โหลดที่ใต้คลิปไว้ ก่อนอื่นก็เปิดโฟลเดอร์เกมขึ้นมาเลย ก็เปิดไฟล์ตัวนี้ขึ้นมา ควบคุมให้ทั้งหมดแล้วก็ลากเข้าตัวเกมเลย แล้วก็กดทับ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว นี่ปิดไปเลย เดี๋ยวจะเข้าให้ดูเลย เข้าเกมได้ 100% เลยนะ เข้าได้แล้ว เข้าเกมได้แล้ว ได้ปกติเลย เดี๋ยวเข้าเล่นให้ดูเลย เล่นได้จริงหรือเปล่า
Y que aquí te ofrecemos.
กด skip ไปเลย skip
September.
ได้แล้ว เล่นได้ปกติเลยนะ
How far could he have gone?
Anyone home?
เอาละครับ สรุปว่า เล่นได้เข้าเกมได้ปกติเลย เอาละครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม